สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่มอนมาซื้อทุเรียนเด้อมาซื้ออันอันต้นทุเรียนพี่น้องมื้อนี้ปลูกทุเรียน มื้อนี้ปลูกทุเรียนเลยแม่มอนกำลังสิมาซื้ออยู่ เก้าร้อยต้นพี่น้องสิเที่ยวสิเอาเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบ เต็มรถพอดีได้รถหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวกำลังเอาขึ้นรถอยู่
ได้ยังไงเก ได้ยัง
สิเอาไปปลูกมื้อนี้พี่น้องปลูกแบบใดติดตามชมกับแม่มอนเบิ่งยังสิเอาไปปลูกทุเรียนพี่น้อง
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันถ่ายยังวะ ยังมั้ง เออถ่ายแล้วนี่ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ทุกวันนี้ก็เอามาถุงเดียว เอามาอันเดียว
ถ่ายแล้ว สอง
พอดีเอาทุเรียนขึ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังนับทุเรียนขึ้นปลูกมื้อนี้
นี่มันขึ้นขายไม่ได้ไง
ครับ ไอ้อย่างนี้ประเดี๋ยวคันนี้ไอ้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้ประเดี๋ยวเอาแค่เก้าถึงต้นก็พอมั้ง
ข้าเลาะเบิ่งพี่น้องข้าเลาะเบิ่งอันทุเรียนเด้อเพิ่นกล้าเบิ่งพี่น้องส่วนบ่อนเพิ่นกล้าทุเรียน
ไอ้คันนี้คันที่หกใช่ไหม ไอ้คันนี้คันที่หกก็แบบหมดได้แค่เก้าถึงต้น
เพิ่นกล้าเพิ่นอันนั้นขึ้นใหม่พี่น้องโอ้ ทุเรียน ต้นงามงาม
ผมว่าไอ้ประเดี๋ยวเอาวิ่งกันหลายรอบแล้ว มันอยู่ใกล้แค่นี้เองสิบกิโลก็ถึงแล้ว
มัน
คนใส่เสื้อแดงคือเฒ่าแก่เฒ่าแก่
มันเที่ยวละสิบห้า
บ่อกุ้งเฒ่าแก่ทุเรียนพี่
เที่ยวละสิบห้าคันรถละ
ใช่
น้องอันนี้คือเฒ่าแก่แม่ม่อนเด้ออันนี้
สิบห้ารถนี่ละ
ใช่
อันนี้คือเฒ่าแก่แม่ม่อนพี่น้อง
สิบห้าต้น
ไอ้ดำมึงอะคอยวางไอ้นี่เลยนะเดี๋ยวมึงสับสนนะ
สิบห้าต้นเที่ยวละสิบห้าต้น
ไอ้มันหกเที่ยว
อ่าหกเที่ยว
ไอ้ก็เก้า
หกเที่ยวนี้แม่
เออก็เก้าสิบต้นไอ้ทั้งหมดตรงนี้ก็เก้าสิบต้น
เดี๋ยวพี่น้องใน
ถูกไหม
ครับ
กันเนี่ยเฒ่าแก่แม่ม่อน
อืม ไอ้ประเดี๋ยวเอาไอ้ประเดี๋ยวชุดนี้เอาไปเก้าสิบต้นก่อนไอ้แล้วประเดี๋ยวประเดี๋ยวผมวิ่งเอาสองคันวิ่งตามมาวิ่งตามกันมาอีก
แก่ไป กุ้งพี่น้องเลย
อย่างนั้นไอ้วันนี้ก็กาจะคงจะไม่หมดนะ เพราะประเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ลงมือปลูกกันเลย ก็เนี่ยก็
ผู้ช่วยเยอะ
ก็ไอ้ก็ไอ้ทางคน
งามพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนนี่ มีแต่ต้นงามๆนี่ งามงามต้นมันพี่น้องเลยอ่ะ ทุเรียน ถ้าแม่นแถวนี่แม่นของเพิ่นเบิดแล้วเพิ่นมาเหมา เพิ่นมาเหมาเบิดนี่พี่น้องว่าอันนะ จองไว้ได้พี่น้องเอ้ยนี่จองไว้นี่ฮะกามสิมาเอามื้อนี้แหละจองไว้ที่มื้อนี้จักสิหลายเที่ยวอยู่แม่ม่อนก็คือสิเมื่อยเอกแรกพี่น้อง <laughs> เมื่อคืนแม่ม่อนก็ปวดหัวว่าโอ้ยสิได้มาหรือบ่เนาะว่าซั่น ก็เลยอันกินยาไปก็เลยไข้แน่พี่น้องก็เลยมาแม่ม่อนก็ได้
ไอ้
เดี๋ยวพี่น้อง
หาตะเลนมาหน่อย
แต่เที่ยวหนึ่งมันก็สิได้ในเที่ยวหนึ่งร้อยห้าสิบต้น เก้าร้อยต้นมันสิจักเที่ยวเพราะว่ารถมันช่วงสั่นพี่น้อง ไปบัดนี้ไปสวนน้ำกันนะพี่น้องเนาะไปไปสวนกันบัดนี้ เอาต้นทุเรียนขึ้นแล้วก็ต้องต้องคุ้มก่อนพี่น้องเพราะว่าย่านใบย่านเขาขับรถไปมัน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 สิเพิ่งขึ้นมันสิหักพี่น้องแต่เพิ่นก็เลยอันคุ้มให้เจ้าของเพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดให้เรียบร้อยพี่น้องเจ้าของเพิ่นเฮ็ดอย่างดีให้ แค่แม่นคือเฮาเฮาบ่ฮู้จักก็แม่นเอาขึ้นรถก็ไปเลยได้พี่น้องอันนี้หั่นเจ้าของเพิ่นก็สิอัน เฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดให้คักอีหลีพี่น้องเพิ่นก็สิคุ้มสิหยังให้เรียบร้อย เฮาเวลาเฮาแล่นรถไปมันจังบ่อันทุเรียนมันจังบ่ขึ้นมาปลายมันก็จังสิบ่หักเนาะเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้คักเว้ย ไปแล้วบัดนี้พี่น้องหากันได้เที่ยวหนึ่ง บัดไปฮอดสวนได้สิได้เอาลงบัดนี้หาก็ออกตั้งแต่อัน บนมาซื้อทุเรียนพี่น้องก็สิ ออกไปได้หนึ่งเที่ยว
อาจจะต้องออกแปดที่ เก้าเที่ยว
แปด เก้าเที่ยว เพราะว่ายังหลายพี่น้องมื้อนี้ก็สิ
อืม
มื้อนี้ก็สงสัยสิเบิดมื้อแหละพี่น้องคนมื้ออื่นก็เริ่มต้นปลูก ปลูกก็ประมาณมื้อหรือสองมื้อก็แล้วพี่น้องเลย บัดนี้ก็เดี๋ยวสิเข้าไปสวนไปฮอดสวนเลยก็แม่ม่อนสิวิวให้เบิ่ง บ่อนสิปลูกให้พี่น้องไปวิวเบิ่งสิสวยงามบ่
เอา
ฮอดสวนได้แม่ม่อนจังสิ อันอีกรอบหนึ่ง